สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำปุ๋ยสูตรเร่งด่วนนะคะ ใช้รดผักรดต้นไม้ค่ะ สูตรนี้ทำให้พืชผักเขียวสดงดงามนะคะ ดอกไม้ก็ออกดอกดีค่ะ ใช้รดผักได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นต้นไม้ดอกไม้ค่ะ รดได้หมดเลยค่ะ ทำให้พืชผักเขียวสดแตกกอกิ่งใบใหญ่ใบสวยนะคะ อันนี้เป็นผักชีค่ะ สวยมากๆ มาเริ่มการทำกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำหนึ่งกระมังเล็กๆนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ผงชูรสนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ไม่ยุ่งยาก ทำเสร็จใช้ได้เลยค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใช้ผงชูรสหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ กวนให้เข้ากันค่ะ น้ำหนึ่งกะละมัง หนึ่งกะละมังเล็กๆนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนเสร็จแล้วก็นำไปรดผักได้เลย สูตรนี้ทำเสร็จใช้ได้ไม่ต้องหมัก พืชผักเขียวสดงดงาม กอใหญ่ ใบสวยติดดอกออกผลค่ะ นำมารดผักได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้ใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ พืชผักเขียวสดงดงาม ใบใหญ่ใบสวย สดกรอบมากๆ ผักกาดขาว กอเดียวทำกับข้าวได้หม้อเลยค่ะ กอใหญ่มาก ต้นหอม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเบบี้กวางตุ้งนะคะ รดอาทิตย์ละครั้งค่ะ สูตรปลอดสาร ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ